มอเตอร์สปอร์ต มาบวกกับ ประเพณีสงกรานต์ นะครับ มันก็เป็นมิติอีกมิติหนึ่งซึ่ง เราไม่อยากให้เทศกาลสงกรานต์เนี่ย มันเป็นแค่งานประเพณีแบบไทยๆ แล้วก็เป็นงานรื่นเริงแบบไทยๆ แต่เราอยากให้ภาพของวัฒนธรรมไทยประเพณีสงกรานต์ของไทยเนี่ยมันปรากฏสู่สายตาสังคมเนี่ย ของคนนอกประเทศด้วย เพราะว่าการจัดการแข่งขันเอเชียโรดเรซซิ่งในช่วงที่มีสงกรานต์เนี่ย เวลาถ่ายทอดสดออกไปเนี่ยคนดูเอเชียโรดเรซซิ่งเนี่ย หลายสิบล้านวิวนะครับเกือบร่วมร้อยล้านวิวนะครับคนที่ติดตามดูผ่านทาง Fox Sport เนี่ย ผมเชื่อว่าร่วมร้อยล้านวิวเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้เห็นเนี่ย เราไม่อยากให้เขาเห็นเฉพาะเรื่องของ race เรื่องของการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตของมอเตอร์ไซค์ทางเรียบที่จัดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้นแต่เราอยากให้เขาเห็นให้ได้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยคนที่อยู่ประเทศไทยประเทศไทย มีความสุขขนาดไหนมีเทศกาลที่น่าสนใจขนาดไหนมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายขนาดไหนมีอะไรที่สามารถสร้างความสุขให้กับผู้คนมากมายขนาดไหนนั่นนั่นคือวิธีคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการงานนี้เนี่ยเราก็ผสมผสานทั้งเรื่องวัฒนธรรมนะครับเรื่องประเพณีนะครับเรานำงานรื่นเริงอย่างการประกวดคาร์นิวัลมานะครับเราเอาคอนเสิร์ต ซึ่งทั้งสิบห้าวงรวมกันแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า เกิน สองพัน ล้านวิวนะครับ แล้วก็เอา race ซึ่งเป็นชิงแชมป์เอเชียเนี่ยมาจัดให้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวไปเที่ยว ที่สงกรานต์บุรีรัมย์เนี่ยได้ชมฟรีทั้งหมด นะครับผมก็คิดว่า ตัวเลขคนเนี่ย ปีนี้หลายแสนคนแน่นอนนะครับแล้วมันก็คงจะตอบโจทย์ให้กับ รัฐบาลได้เห็นว่า sport tourism เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ จับต้องได้และมันเป็นอะไรที่สามารถสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจสร้างงานแล้วก็สร้างความสุขให้กับผู้คนได้ ผมต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่า มอเตอร์สปอร์ตไม่ใช่ของที่มันอยู่ไกล กับ คนไทยหรือประชาชนทั่วๆไปมอเตอร์สปอร์ตเป็นอะไรที่ ถ้าได้สัมผัสได้รับรู้แล้วจะได้รู้สึกว่าเออมันมีประโยชน์มันไม่ใช่แค่ประโยชน์แค่เป็นสปอร์ตแต่ว่ามันมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องมันมีการจ้างงานนะครับทั้งในแง่ของการท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งในเรื่องของอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนรถนะครับโรงงานประกอบรถทุกอย่างนี่มันเป็นองค์ประกอบ ที่นำไปสู่เศรษฐกิจและสังคมของประเทศนี้ก็ก็เลย คิดจัดงานนี้ขึ้นมาเราก็มีเป้าหมายเดียวครับก็คือไหนๆทำขึ้นมาเป็นประเพณีแล้วเนี่ย เราคิดว่าการขาย image ของประเทศ ขายภาพพจน์ของประเทศในเรื่องของ sport tourism เนี่ย มัน มันคุ้มค่ามากถ้ามันถ่ายทอดผ่าน Fox ไปคนดูเป็นหลายร้อยล้านวิวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยเราไปถึงตรงไหนกันแล้วนะครับก็ ไม่มีการจำหน่ายบัตร นะครับไม่มีการจำหน่ายบัตรกลางวันดู race กลางคืนเล่นน้ำ นะครับดูสงกรานต์ดูคอนเสิร์ต ทุกอย่างก็ คุณสามารถใช้นักท่องเที่ยวสามารถใช้ชีวิต ตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ที่บุรีรัมย์ได้โดย มีความสุขและค่าใช้จ่ายไม่ไม่สูงเกินไปนะ เราก็ตั้งความหวังนะครับ นะครับตั้งความหวังว่า รัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะเข้าใจ สิ่งที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเสนอไป และผมเชื่อว่าอังคารหน้าคงมีการบรรจุวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีในเรื่องของ MotoGP ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย MotoGP เนี่ยคนดูเนี่ยเป็นพันล้านวิว นะครับในการถ่ายทอดสดการแข่งขันเราสามารถนำเสนอภาพพจน์ของประเทศเราเราสามารถนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวของประเทศเราเราสามารถขาย tourism ของประเทศไทยเนี่ย ไปกับ MotoGP ได้มากมายมหาศาลซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจะทำรายได้หลายพันล้านหรืออาจจะแตะถึงหมื่นล้านด้วยซ้ำไปจากการท่องเที่ยวของการจัดการแข่งขันที่จะเอามอเตอร์สปอร์ตมาบวกกับ tourism คนพูดต้องไปดู วิธีที่จะทำให้เด็กเนี่ยเคารพกฎกติกาก็คือเอาเด็กเข้าสู่สนามแข่ง ไม่ใช่ไปปิดกั้นไม่ให้เขามีโอกาสที่จะทำตามกฎกติกานะครับบุรีรัมย์เรามี Bike Boy Bike Girl เราก็แก้ปัญหาเรื่องเด็กแว้นได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรผมว่าการเรียนรู้การเปิดโอกาสให้กับเด็กเยาวชนที่ต้องการแสดงออกเนี่ย มันจะนำไปสู่การพัฒนาเห็นไหมครับว่าในระดับ มืออาชีพเนี่ย วันนี้เด็กไทยเป็นแถวหน้าของเอเชียเป็นแชมป์เอเชียภายในสามปีของการเปิดสนามช้าง International Circuit มาเนี่ยเราสามารถ พัฒนาจนเด็กไทยเนี่ยเข้าไปขี่ Moto ทู นะครับไปอยู่กับทีมของรอสซี่นะครับเป็น academy ที่รอสซี่เลือกไปเพื่อที่จะไปแข่งใน MotoGP Moto ทู แล้วก็ MotoGP ในอนาคตนะครับเด็กไทยเป็นแชมป์เอเชียเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นกีฬาประเภทหนึ่งแต่ว่า มันแตกต่างจากกีฬาอื่นตรงที่ว่ามันเป็นกีฬาที่มีอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ซึ่งมีมูลค่าทางธุรกิจและการจ้างงานของประเทศไทยสูงมากโรงงานอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยเนี่ยจ้างคนกี่แสนคน นะครับโรงงานสร้างมอเตอร์ไซค์เนี่ย นะครับประกอบประกอบมอเตอร์ไซค์เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยจ้างงานคนเนี่ย กี่แสนคนนะครับสร้างรายได้ทั้งในแง่ภาษีให้กับประเทศนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็สร้างงานให้กับผู้คนมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามัน มันเป็นเรื่องที่มองต้องมองด้วยวิสัยทัศน์อีกแบบหนึ่งนะครับไม่อยากจะบอกว่า บางครั้งเนี่ยคือความเป็นเลิศเนี่ยกับกีฬาทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องส่งเสริมแหละครับแต่ว่าเราต้องคิดมากกว่าไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งจะต้องเป็นสองแต่สิ่งที่ต้องคิดก็คือทำยังไงจะทำให้หนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นห้าประเทศเรามันถึงจะเดินหน้าไปได้นะครับไม่ใช่ส่งเด็กเป็นแชมป์โลกหนึ่งคนในกีฬาประเภทไหนไม่รู้แล้วคำถามก็คือว่าแล้วอุตสาหกรรมต่อเนื่องได้อะไรเกิดขึ้นมาบ้าง ยาหม่องตาเสือขายดีขึ้นไหมน้ำมันมวยขายดีขึ้นไหมมีการจ้างงานอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าสร้างอาชีพให้กับคนไทยได้มากหรือเปล่านะครับการแข่งขัน ผมก็ผมสนับสนุนนะครับไม่ได้มีปัญหาการแข่งขันเทนนิสการแข่งขัน กอล์ฟหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่เวลาที่เด็กไทยเป็นแชมป์โลกหนึ่งคนแล้วเนี่ยคำถามคือมันมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องอะไรบ้าง มันมีการจ้างงานอะไรบ้างต่อเนื่องมาแต่ว่าไอ้มอเตอร์สปอร์ตนี่มันชัดเจนนะครับมันมีโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตรถยนต์ผลิตมอเตอร์ไซค์ผลิต spare part นะครับทั้ง ประกอบในประเทศและส่งออกไปต่างประเทศมัน มันหล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยเนี่ยหลายแสนคนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าบางทีเราต้องมองในมิติที่จากนี้ไปประเทศไทยถ้าจะแข่งขันกับคนอื่นได้เนี่ย ผู้มีอำนาจทั้งหลายแหล่ต้องเริ่มต้นคิดว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดได้แค่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง วันหนึ่งกัมพูชาเวียดนามลาวพม่าก็แซงเรานะครับสิ่งที่ต้องทำให้ได้คือหนึ่งบวกหนึ่งมันต้องมากกว่าสองนะครับมันถึงจะทำให้นำพาประเทศไทยไปรอดในอนาคตครับ ความมีระเบียบความมีวินัยของคนนะครับ เราจัดงานมาสงกรานต์มาเนี่ย สามสี่ ปีแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งมันสะท้อนถึงความมีวินัยก็คือเราไม่เคยมีคนเสียชีวิต ไม่มีเคยมีคนทะเลาะวิวาทตีกันมีปัญหา ทำร้ายร่างกายอะไรกันรุนแรงในงานเลยทั้งๆที่คนร่วมแสนในทุกปีที่เราจัดงาน มันสะท้อนถึงว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณรับฟังเขาคุณเปิดโอกาสเขานะครับคุณให้เขามีส่วนร่วมเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะอยู่ในกฎกติกาแล้วรักษาระเบียบวินัยนะครับอย่าใช้อำนาจหรือกฎหมายบังคับแต่ใช้ความเข้าใจความยอมรับบังคับกันสิ่งที่ผ่านมามันสะท้อนว่าเราจัดงานเนี่ยคนร่วมแสนทุกปีแต่ไม่มีคนเสียชีวิตไม่มีอุบัติเหตุไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ปีนี้เราก็ทำเรื่องที่ใหญ่กว่า นะครับเราต้องการยกระดับงานสงกรานต์เราให้มันเป็นระดับเอเชียให้คนทั้งเอเชียได้ติดตามไม่ใช่จัดสงกรานต์แล้วก็ไทยเล่นไทยดูนะครับอยู่กันแบบไทยเราต้องการประชาสัมพันธ์สงกรานต์ ไปสู่คนในเอเชียด้วย
และมีอะไรเป็นพิเศษสำหรับปีนี้ครับขออนุญาต
ก็ มีประกวดขบวนคาร์นิวัลนะครับแบบบุรีรัมย์นะครับซึ่งจะมีคาร์นิวัล กว่า ยี่สิบ ขบวนมาร่วมประกวดใครที่เคยดูนาคีเฉพาะใน ละครทีวีก็ตอนนี้ก็จะเห็นขบวนคาร์นิวัลนาคีแต่พ่นไฟไม่ได้กลายเป็นพ่นน้ำอะไรประมาณอย่างนี้นะครับมาร่วมขบวนแห่การเล่นสงกรานต์ปีนี้ที่บุรีรัมย์เราเริ่มหกโมงเย็นเลิกหกทุ่มนะครับเล่นกันกลางคืนไม่ต้องไปห่วงเรื่อง สิวเรื่องฝ้าเรื่องตากแดดเรื่องเสียผิวต้องไปทำเลเซอร์ไม่มีนะครับมีคอนเสิร์ตฟรีสิบห้าวงสองวันนะครับมี race ของอันดับหนึ่งของเอเชียของมอเตอร์ไซค์ทางเรียบให้ชมฟรีอีกสามวันคือสิบสามเป็นวัน practice แล้วก็สิบสี่ สิบห้าเป็นวันแข่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ เติมเต็มความสุขเป็นของขวัญวันสงกรานต์ให้กับคนไทยทุกคนในปีใหม่ไทยครับ โอเคครับขอบคุณครับ